ความเชื่อที่แท้จริงของคุณอยู่ที่ไหนโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์หลายคนเลยนะครับ ที่เขาใช้ความยึดมั่นถือมั่น ความหยิ่งยโสของตัวเอง ว่าเนี่ยแหละเป็นความเชื่อของเขา และเขาพยายามที่จะข่มคนอื่น ด้วยความหยิ่งยโส หรือว่าความยึดมั่นถือมั่นในตัวเองของเขานั่นเอง แต่ที่จริงแล้วครับความเชื่อมั่นจริง ๆ มันเกิดขึ้นจากการเรียนรู้ การฝึกฝน การทบทวน การลงมือทำหรือการเผชิญกับปัญหาในสิ่งต่างๆ ที่มันเข้ามานั่นเอง มันทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เข้ามาเนี่ยเราจะปล่อยวางหรือเราจะไปต่อ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าศักยภาพความสามารถเรามีแค่ไหน เราก็พร้อมที่จะลงมือและทำกับมันอย่างจริงจัง แต่ในขณะเดียวกัน เราเองอาจจะหวาดกลัวหรือหวาดระแวง ไม่กล้าทำสิ่งอะไรเลย ถ้าในเวลาปัจจุบัน คุณไม่ได้ทำสิ่งที่สอดคล้อง เพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยเองพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น แล้วเนี่ยครับ ความเชื่อของคน ไม่ได้อยู่แค่นี้เท่านั้น มันต้องลงมือกระทำด้วย จึงจะเป็นความเชื่อที่สมบูรณ์แบบจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ